อันนี้ก็คือคือหลวงปู่หลวงลุงของอาคูบาเองที่คูบาได้มาเยี่ยมมายามในเทนี่ได้มากราบมาไหวเพล้วได้ถวายสิ่งของที่ได้อุปโ,ปโมทนานาออกตัวนียนโงมอือปู่กนกุตทีมีความดีอกดีใจล,ลาำลอยที่สุดหาบ่จะเปียบจะดเทียบโ่ไ้วาทันชาขอให้เอียยุวันนุชกังพลัง <c oughs> ฮัลโหลแอร์รูวันสบายดีสุขเจริญพรออกตัวหยัดโยมสุขสุขคนมณีคูบาจะพามาบัดดอนศาสตร์มาถวายสปอร์ตไล่โซลาเซลให้หลวงปูง่หลวงลุงซึ่งพผ่นกระด้จำรรษายอยู่นี่ซึ่งกระด้อบอ่าได้มาถวายด้วยตนเองในมณนนีเนาะออกตัวหยัดโยมกำลังตอนหับขับสู่ย่างดีเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ทั้งศาลาที่เป็นได้เตรียมข้าวปลาอาหารไว้ในเตรียมสถานที่ไว้อาบนอนยนยมพนมาเต็มศาลาบ,บคุคคลเอาพนมิมาตอนหับลายกัออบอขับอกขอบใจหลายๆนอนที่ถือมากอ,ะอ่ะบ่มีมิตรข,ขนมขนมังก,กีฬาป,ปอตไลลในมาแจออกอาบนาติโยมพนมมาเพลินพร้อมกันหนังนมาตอนหับโดยนำ้ำเนาะน,นี่คืออาบนอนยนยมไดมาถำไว้อ่ะ ะมะข ORK มะคามเป็นของต้อนเดือยโยมเอื่อยเนาะนี่ก็เกิดลุงปานะเอาเต็มสันาขอบอกขอบใจทุกทุกคนเนาะในก็บรรยากาศหลังที่ครูบาอาจาร,รย์ได้สันเพลสันเข่าแล้วเอาตัวเนื้โยมพนก็ได้สันเพลงได้กินข่าเที่ยงแล้วก็ได้แใจกใจ่ายขนมขนมให้ออกตัวเนื้โยมที่อาจารมาจากสวรรค์นนเขตอันนี้ก็ขอบอกขอบใจและรายครูบาอาจาร,รย์ที่อนุเคราะห าขาน,น้อยเนาะในการมาแจกขนมให้อาอตุนหยัดโนมของภู้ขาแล้วก็นี่คือบรรยากาศมันกับม่วนซืนบานเฮาตามบรรยากาศบานเฮาเราออตุนหยัดโนมกินเขากินน,น้ำน,น้ากันเนาะอันนี้ก็ได้จ่ายขนมแจกแจกขนมให้อาตุนหยัดโนมพุลละพุลละทุงน,น้อยๆบ่มีอย่างไรมาจากในเมืองก็ได้เนาะบ่คิดว่าสีอเอาตุนยาดโนมสิลายปันนี่เนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ประกาศวิโลงหนากระวชิมาแค่ผู้เดียวเนาะบัวพฤิมาหลายอันนี้ก็ได้มาซันหมักผ้าวทั้งนอกนําจัวนาเน้นนำไอจัวเป็นในตอนหับกับสู่อย่างอบอุ่นขอบมอกขอบใจสมมนเนรบางที่มาตอนหับน้ากันเนาะจากตาเลีเนี่ยก็สมเนเนรบางจากวันตาเลวเก่าเป็นในมาตอนหับขอบใจหลาย นี่คก็บรรยากาศเดินวัดของอวัดดอนศาสตร์เนาะก็กว้างพอสมควรเนาะสมเนรเพลนพามาหลอวอันนี้ก็คือคือหลวงปู่ลวงลุงของกูบาเองทีกูบาได้มาเยี่ยมมายามในเทนี่ได้มากราบมาไหวเ้เพลนแล้วได้ถวายสิ่งของที่ได้ อุโบสถนานำออกตัวเนงยนยมขอบบกขอบใจทุกเจ้าภาพที่ได้โฮมเป็นเจ้าภาพนั้นที่ได้ร่วมเฮ็ดบุญนำเนาะเพราะว่าลงุลงลงุงลวงปู่เพิ่นก็ได้ป่วยโซเนาะว่าจังซั่นซะแต่ว่าจิตใจเพิ่นก็ยังแข็งแร้งต่างต่ว่าเพิ่นนะอ่าชีวิการอ่ายังบ่ได้เพิ่นได้นอนป่วยติดเตียงว่าซั่นแต่เนาะอ่าเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามปีเทื่อ2เทือ่ออ่าเพื่อนไม้ให้ กำลังใจให้คุบาอาจารย์คืออุปราชของคุบาเองสมัยบวชเป็นจัวปีสองพันห้าไปแล้วคุณบาแม่นว่โคอ,อันนี้คือเดมาเยียบยามเอาบันนี้ก็ขอบอกขอบใจทุกเจ้าภาพที่ได้ห่วมอปโปุโมทนาํนำเด้อให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง,แงให้พ่อในเป็นในโพลอัน่อ้ไม่ออกเลยขอเจริญพรไม่ออกที่ว่ามีใจศรัทธาเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนาพระศาสนาอันนี้นี่ก็ อ่าคุบารที่มาจะจาาสวัสดิเขตก็ได้บ่หอดมาถึงปูเนก็สุตีมีความดีอกดีใจลำร้ายที่สุดหาบทจะเปียกจะเทียบบบไรวาชาก็ให้เปียกยุวหนูสุกคังพลังนอนรับให้ได้เงินเมือตื่นมาได้ขึ้นแสนแบนมาในแก่วม่ได้โสโทษบบให้มาผ่านมานโให้มาเบียดเอาจะได้เห็นเค้นเยลมาต้องเด้ออสัพพีติโยวาันตุสัพพโลกวินาันตุมาเตพุทธาทว่ายสุขีติโกยุโกภวะ ອະພິວທະນະສີນ อา้าวบนันเ้ก็หอดตอนสุดท้ายแล้วก็ขอบุกขอบใจทุกเจ้าภาพที่ห่วมอุปโภมภัณซื้อสปอร์ตไลท์ให้คูบาได้มาถวายบานนอนศาสตร์ที่ได้แพ้โดยที่ได้ออกน้ำเนาะขอบุกขอบใจของให้ทุกคนมีความสุขความเจริญจงมั่งมีสีสุขอย่าเจ็บอย่าจนเด้อออกตอนยันงมผู้ที่ได้ห่วมอุปโภคภัณฑ์เลยผู้ที่ได้หับชมวิดีโอนี้ให้สุขภาพแข็งแรงสุขกายสบายใจ มันนี่คูบากะได้มาเป็นตัวแทนของออนต้เงียบมที่ได้มาห่วมเหตุบุญนำที่ได้ห่วมสื่อสปอตไลท์โซลาเซลล์มาถวายเพ่นอน,นี้ก็ขอบอกขอบใจทุกๆท,ทางอีกเือรหนึ่งเนาะมันนี่คูบาจะได้อำลาพาจา่าขอบอกขอบใจก่อนอื่นก็จะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเส้นเก่าเส้นเคยเพื่อเป็น,เป,นเป็นสะพานบุญต่อ,ต,อต่อไปให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบในการเหตุบุญอีเือนี่ก็ขอ ให้ทุกคนมีความสุขให้ทุกคนมีความสุขสกายสบายใจเจ็บยัยใดใครยังมีทุกข์ทุกคนขอเจริญพรโอ้จงหัวจิ้มเนาะเขาบอกให้จงหัวมือเงินกันแทนเน่ะแทนให้ไม่ออกเสือแหนบลูกหัวลูกคิ้วย่าข้าวแทนเนาะบอกเดียวปุเอาเลยเขาบอกให้จงหัวทำให้มันมือเงินกันปือินมันสิ้นมันสิ้นเนี่ยไยอมมา เขาไ้จงนวดเนื่องเขาว่าเกยซาโลมานะขนานันเนาะนั่นแหละเขาตัดมือนี่เนาะไม่เกาเกาดุร้ายมันแข็งก็ดีเกานันอมๆ่ก็ให้ตัดแตต่ไปก็เทนวดเนาะเทคนละเอียดรน่อยนะ เอาบาน,นี้กจะได้กับลาหลวงปู่เนาะจะได้กลับสวรสเขตแล้วโอกาสนะพาใหม่จะได้พ่อกันไหมอันนี้ก็ได้กับลาไปแล้วขอจเจริญพรทุกทุกคน